ณตอนนี้เวลาเกือบแปดโมง บรรยากาศดีสุดๆ ดูจากตัวตรวจวัดอุณหภูมิแล้ว อยู่ที่ สิบห้า องศาค่ะ เวลานี้ณเพชรบูรณ์ ที่เดิมเวลาเก่าหรือที่เก่าเวลาเดิม
ตาตาบีเดียเดีย
เรียกใครคะ
เดียตาตา
เมอะไอเสือกมี่ ปินเซตซึก ตาเอิงเติง และอีหาเน่า แม่ครัวคนเก่าคนเดิมตลอดทริปนี้ ทำไปบ่นไปด่าไป เผลอๆแช่งด้วย
ยังไม่ได้พูดอะไรเลย ยังไม่เคยบ่นเคยด่าเลย
<laughs> วันนี้อ่ะจริงอะ
จริงนี่
ผัวทิ้งมั่งอะไรมั่ง ไม่ต้องทำไม่ต้องไปเล่งเขา
ไอ้นั่นมันเรื่องจริง
เลยพูดไหม
ไม่
อันนั้นเรื่องจริงยังไม่ได้พูดอีก <laughs>
ใครเขาก็รู้กันหมดทั้งทริป
สเต็ปเขายังเหมือนเดิม สถุนแบบบ้านๆ เป็นคนที่ทำกับข้าวเก่งมากทีเดียว แต่สถุน <laughs> เตาเขาอย่าคิดว่าจะอยู่ที่เดียวกัน นี่ตัวนึง นั่นอันนึง ตรงนี้อีกอัน นู่นอีกอัน
เป็นการทำกับข้าวที่เก่งไง
รวมๆแล้ว
สี่
สี่อันแยกกันอยู่ด้วย <laughs> ตรงนี้ก็ยังเป็นที่ล้างจานเหมือนเดิม
แล้วคงยังเหมือนเดิมอีกหลายปี
และก็อาจจะเหมือนเดิมอีกหลายปีตามที่แม่ครัวบอกไว้ อุ้ยนั่นเทพบุตรหรือเปล่า
ไม่ทันแล้วตำเสร็จน้ำ
รองเท้าก็ไม่ใส่
แล้วคุณไม่หนาวไหมวะ
ข้างหลังยังเหมือนเดิมนะคะ ยังไม่ได้ต่อเติมหรือว่าเพิ่มเติมอะไรขึ้นมา แต่ว่ามีด้านข้างที่เพิ่มเติมเข้ามานะคะ ก็ฉาบด้านข้างก่อนนะคะ โอ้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 เอวจะหลุดค่ะ อึ๊บ นี่นายช่างมือใหม่นะคะ แต่ว่าหัว หัวสมองยังกับนักปราชญ์นะคะ ค้นพบ โอ้โอ้โอ้คนพบวิธีการเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ปั่นปูนเหรอคะ หรือว่าอะไรคะ
เรียนแล้ว
ค้นพบวิธีปั่นปูนนะคะ ที่เยี่ยมยอดทำให้เราประหยัดเวลาเวลาเป็นอย่างมากเลยนะคะ ต้องขอบคุณแปรงปัดที่เดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่นทำให้ค้นพบวิธีนี้ขึ้นมาได้นะคะ เมื่อวานนี้ก็ทำได้ประมาณ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่ากี่แผงนะคะ เอาเป็นว่าได้สามช่องหน้าต่างกันแล้วกันค่ะ ฝีมือไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะคะ วันนี้เราจะดำเนินการต่อ แผงที่ยังเหลืออยู่ก็เรียกเป็นสองช่องหน้าต่างนะคะ ที่ว่างเว้น แต่ถ้าเวลามากพอหรือว่าปูนพอก็จะต่อเนื่องแผงด้านหน้าด้วยนะคะ
นี่คนยก
อุปกรณ์ไม่มากนะคะ แต่ว่าพลังงานล้นปรี่ นี่คือช่างทูนนะคะ เป็นแม่งทุกช่างนะคะ ฝีมือไม่ธรรมดาเหมือนกัน อ้าว ต้องอยู่ตรงนี้เหรอ
เนาะมันจะเกะกะดิ
อืม นี่คุณไอ้ก๊อฟนะคะ ก็จะเป็นแผนกยกปูนขนปูน หรือแล้วแต่จะทำอะค่ะ คือเขาใช้ทำอะไรก็ต้องทำนะคะ
จับกังเอาง่ายๆ
เอาจับกังเหรอ <laughs> โอเค เรียก
แล้วแต่นายช่างเขาจะเรียกใช้
ค่ะ เออ คุณไอ้ก็บอกว่าเรียกว่าจับกังค่ะแล้วแต่
จะเป็นจับกลางจับแบกหามเหมือนยังทำ
นายช่างจะใช้นะคะ ก็เพิ่มเติมขึ้นมานะคะแต่ว่า
ทำงานมาสามสี่วันแล้ว ค่าแรงไม่มีวี่แววเลยว่าจะได้
ที่มึงแดกเต็มเปี่ยมนี่จัดเป็นค่าแรงได้ไหมคะ <laughs> หาไอ้คุณไอ้ก๊อฟที่คุณไอ้ก๊อฟรับประทานยะถาไว้นี่ พอจะเรียกเป็นค่าแรงได้ไหมคะ
ได้ครับได้
เงินเขาบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าเงินไม่ได้แต่ว่าแดกไม่อั้นนะคะ
โอ้ก็ลืมไป
โอเค รู้แล้วนะคะ ไม่มีข้อแม้อะไรแล้วนะ
ครับผม
โอเค
โอ้แล้วไม่
ผมก็ลืมไปเที่ยวหน้าผมไม่มาแล้ว
นะ
ก็
ไม่เจอนับเหรอ
หลังจากจะพูดสิ <laughs> หลังจากที่ เฮียเฮียเคลียร์ให้เจ๊ดิ <laughs> ก็ได้ประตูหน้าบ้านเพิ่มเติมเข้ามานะคะ แล้วก็รวมถึงหน้าต่างทั้งหมดห้าบานนะคะ สรุปแล้วตอนนี้รอบนอกของเราก็จะมีทั้งหน้าต่างแล้วก็บานประตูหน้านะคะ ที่เพิ่มเติมเข้ามา บรรยากาศรอบด้านเพื่อนบ้านถนนหนทาง ก็ยังเหมือนเดิมค่ะ นี่วิถีชีวิตของชาวบ้านนะคะ ลักษณะอุปกรณ์แล้วอาจจะไปเกี่ยวข้าว เอ้ย <laughs> ไปหาป้าค่ะ ถนนก็ยังเป็นลูกรังอยู่นะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้กันดารสมุดซะทีเดียวนอกจากถนนอย่างเดียวนะคะ สักกระเบือเต็ง เพื่อนบ้านก็เป็นญาติเราเองนะคะ พี่นนท์ยังมีควันอยู่ปะ นั่น ไม่รู้ว่าสล็อตหรือเปล่า เปิดประตูออกมา ไม่มีแล้ว ตื่นสายๆจนไม่มีควัน
ไม่มีแล้วสายแล้ว
หนาวมากเลยเนี่ย
หนาวมาก
ลักษณะเขาคงจะหนาวมาก
จมูกเย็น
อากาศตอนนี้ประมาณสิบห้าองศาได้ คงจะหนาวสุดๆ <laughs> หนาวซะจนไม่รู้จะพูดว่าอะไร นี่การ
ขาหดนี่เป็นกางเกงขายาวค่ะแต่ขามันหด
เพราะว่า
เพราะมันหนาวมาก
เออ กล้าเล่นเนาะ <laughs> นี่จะเป็นด้านข้างบ้านนะคะ ปีนี้เรามากันสองคันกับอีก ขอนับนิดนึงนะคะว่ากี่คน ห้า ห้าสิบ สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดคนนะคะ สองคันกับสิบแปดคน ฮะ <laughs> เอาหนังยางมัดไว้ก่อน เอาหนังยางมัดไว้ก่อน เดี๋ยวเสร็จงานแล้วเจ๊ซื้อเข็มขัดให้ <laughs> มันก็ สถานที่ก็ไม่รู้สึกพิเศษอะไรนะคะ แต่ว่า สำหรับจิตใจและความรู้สึกแล้ว สถานที่หน้าที่แห่งนี้ ก็เป็นที่แห่งความรู้สึกความทรงจำ ความผูกพันความรักนะคะ ต่อให้ไม่มีอะไรเป็นพื้นที่ดินว่างเปล่า เราก็ยังจะมาเหมือนเดิม มาเพราะความรัก คิดถึงและผูกพัน เดินแพร่มอยู่นั่นน่ะ นายหนาวกับเสื้อน้ำลายหมาอยู่นี่แหละ
อ่ามีคนเข้าห้องน้ำไหมครับ
เปิด โอ้โห เปมทำไมไข่แตกงั้นน่ะ
ไม่เปิดประตูไว้ไง
มันเอาแขวนมันเอาใส่ตะกร้ามาดิ ปล่อยฟรีเลนส์มากฟรีสไตล์มาก
เด็กซื้อของ เด็กซื้อของนะขยันมาก
ไอ้เนี่ยตะกร้าแล้วมันก็ปั่นมาไข่ก็ดึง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  แต่นี่มันจะแตกฟองบนนะแตกเอ้ยแต่นี่มันจะแตกฟองล่างแตกฟองบน
เป็น เป็นเด็ก เป็นเด็กซื้อของที่
มึงไอ้นั่นออกเลยใส่ถ้วยมาให้เลย
ขยัน ขยันที่สุด แต่ว่าประมาณ สามสี่ รอบกว่าจะซื้อของถูก ถูกต้อง
หอมห้าบาทนี่ล่อไปสี่สิบบาทอ่ะ
อะไรคะ โอ้โห เดี๋ยวนะ ดิฉันขอจับภาพ ฟันออกปากหน่อยค่ะ
อ่ะ
อ่า คุณต้อมคะ
อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงผมผลิต
ต้องเขาบอกให้ฟันออกปาก
ผลิตควันก่อน
เดี๋ยวดิฉันต้องขอซูมเข้าไปใกล้หน่อยค่ะ
เขาต้องก็ดึงฟันพอดี ไอ้ก๊อฟกำลังผลิตฟันมาอยู่
จัดจัดเลยค่ะ พี่มันไม่เห็นวะ
หนูเห็นนะตามาอยู่
กูเห็น
กูเห็น
ฝั่งนี้สิ
กู
นายก็เห็น
กู
นายก็เห็น
เห็น
ไม่ใช่ฝั่งนี้สิ
หรือว่า
นาตานาตา
ภาพฝั่งนี้จะเห็นได้ไงมันก็ย้อนแสงดิ
นาตาดูนี่ เยอะ เยอะสุดเลย
มันก็ต้องถ่ายย้อนแสงแหละค่ะคุณตา
เออ
อากาศเย็นมากเลย
เออ ใช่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 
มึงถ่ายกอล์ฟด้วย
ไอ้ก๊อฟกูถีบมึงนะ
นาตา
ถ้าได้กลิ่นบุหรี่กระทืบแน่
เออ
นาตาดูนี่
ลักษณะเหมือนกับ
ๆนะตามันกำลังทำอะไร
เม่นกำลังพ่นอะไรออกมา
ให้ดูพี่ก๊อฟดิ ควันเยอะเลย
ดูว่าอะไร
นั่นไงดูดิ
เดี๋ยวแม่จะไปหามันเดี๋ยวนี้แหละ
มันยืนอมไว้เพื่อรอเราหันไปอะ
เอาไปไปไปเช็ดหน้าด้วยมานี่ ปากเหม็นนี่ไม่สบายเลยนะพี่เช็ดนะเวลาไม่ถ้าไม่สบายปากมันจะเหม็น
ถ้วยใหญ่ไม่มีอ่ะปีมพังหมดเละหมดโอ้โหหามึงเลย
เดี๋ยว
ถ้าเกิดไข่เขาไม่ได้ล้าง ไม่ได้ล้างใบไข่ที่ไอ้ก๊อฟมึงดูทิศทางลมหรือยัง
ดูแล้วเนี่ยผมดูแล้วเนี่ย
เดี๋ยวต้องขอยุติการบันทึกภาพไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ จะมีการรายงาน เอ่อ การทำงานต่อเนื่องให้ได้ชมได้ ฟังกัน